สวัสดีค่ะ พบกับครัวนิชานันท์นะคะวันนี้นะคะเราก็มาจะมาโรย น้ำตาลนะคะ น้ำตาลนางเล็ดนะคะนางเล็ดข้าวเหนียวดำนะคะ ตอนนี้เราทอดเสร็จแล้วนะคะตอนนี้เราจะมาโรยน้ำตาลนะคะเปิดไฟนิดนึงนะคะ ดูน้ำตาลในกระทะนี้นะคะ น้ำตาลนี้นะน้ำตาล100 กรัมนะคะแล้วก็น้ำสัก100 กรัมนะคะเคี่ยวนะคะ เคี่ยวให้เหนียวนะคะ ให้เหนียวอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวเปิดไฟให้ดูอีกสักนิดนึงค่ะ เวลาเคี่ยวไปนะคะจะเหนียวนะคะให้เหนียวนะคะ ฟองเล็กๆนะคะ เคี่ยวก็ประมาณ 10-15 นาทีนะคะเนี่ยน้ำตาลก็จะขึ้นไปอย่างเงี้ยนะคะ น้ำตาลนี้ต้องเคี่ยวหน่อยนะคะจะได้หอมใช้น้ำตาลหอมหน่อยอย่างเงี้ยก็ใช้ได้แล้วค่ะนะคะ จากนั้นนะคะ พอน้ำตาลอย่างเงี้ยเหนียวแล้วนะคะ เหนียวเป็นยางมะตูมอย่างนี้นะคะเขาเรียกว่ายางมะตูมนะคะ เสมือนคล้ายโบราณจะเรียกแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะคนค่ะคนให้น้ำตาลก็เป็นเกล็ดค่ะให้ขาวนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาหยอดหน้านะคะ เราจะคนในกระทะนี้เลยก็ได้ค่ะหรือว่าจะคนข้างนอกก็ได้สุดแท้แต่ถนัดนะคะ คนไปนะคะเดี๋ยวเขาก็จะเป็นเกล็ดนะคะพอใกล้จะเป็นเกล็ดแล้วก็หยอดได้ค่ะพอหยอดแล้วเดี๋ยวก็จะแห้งนะคะ เป็นเทคนิคการทำนิดๆหน่อยๆนะคะเราไม่เอาแฉะๆเราจะเอาแห้งนะโบราณเขาจะทำแห้งเขาไม่ทำเหมือนแฉะๆเหมือนสมัยนี้หรอกนะคะไม่ทำเหนียวค่ะ เราจะทำแห้งไปเลยค่ะเอาไว้ได้ทนนะคะ นะเริ่มข้นแล้วนะคะเราก็จะทำอย่างนี้ คนไปจนฝาเขาจะข้นค่ะ ไม่ยากนะคะทำกินเองอร่อยอร่อยหาซื้อยากนะคะนางเล็ดนะคะวันนี้นางเล็ดของเรานะคะข้าวเหนียวดำนะคะทำจากข้าวเหนียวดำค่ะ นะคะก็จะหอมทอดแล้วหอมค่ะ นางเล็ดนี่จะมีอยู่3ขั้นตอนด้วยกันนะคะขั้นตอนที่1คือการทำข้าวนะคะ แล้วก็นำไปตากแดดนะคะขั้นตอนที่2ก็นำมาทอดค่ะ ค่ะ นำมาทอดเสร็จแล้วก็ขั้นสุดท้ายก็จะเอามาโรยน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวอีกสักนิดนึงค่ะให้เขาแห้งหน่อย เริ่มข้นแล้วนะคะ ทำใหม่ๆอร่อยนะคะ นางเล็ดนะคะ ทำกินเอง ทำเอง กินเอง แจกเองนะคะ แล้วก็ ที่สำคัญนะคะ ทำใหม่ๆจะอร่อยค่ะ สะอาดและปลอดภัยนะคะ คือทำไม่ยากแต่ว่าขั้นตอนหลายขั้นตอนนะคะ แต่ทำแล้วก็เก็บไปได้ กินได้ 2-3 วันนะคะ แต่ว่า เวลากินเนี่ยก็จะให้ดูว่า เวลากินเนี่ยให้พิจารณาว่าวันแรกกินแล้วเป็นอย่างไรนะคะ ตรงนี้พอวันที่2แล้วเก็บไว้เป็นวันที่2วันที่3เนี่ย วันที่2กินแล้วจะเป็นอย่างไรนะคะ ในความรู้สึกของเราเวลาเคี้ยวนะคะ วันที่3เป็นอย่างไรนะคะ ให้ดูความแตกต่างนะคะ ลองไปพิจารณาดูนะคะ เวลาเคี้ยวนะคะ เคี้ยวให้ละเอียดนะคะ กรอบหวานมันนะคะ กรอบค่ะ นุ่มค่ะ หวานค่ะ แล้วมันค่ะ นะคะ ข้าวของเราจะมันนะคะ แล้วก็หอม หอม สรุปก็คือหอมหวานมันนะคะ อร่อย ค่ะ กินแล้วจะอร่อย แต่อย่ามากนะคะ 2 ชิ้นพอค่ะ 2 ชิ้นประมาณนี้แหละค่ะ อย่าเพลิดเพลิน เป็นเหมือนอาหารว่างอะ ขบเคี้ยวนะคะ เป็นขบเคี้ยว บริหารฟันนะคะ แล้วก็แปะกินแล้วก็มันจะติดฟัน แล้วก็ทำความสะอาดให้ดีนะคะ แล้วก็ฟันเราก็จะแข็งแรงไปด้วยนะคะ ได้ประโยชน์หลายอย่างนะคะ อาหารขบเคี้ยวอะค่ะ นะคะ อย่ากินเยอะนะคะ 2 อันพอนะคะ หรือจะอันเดียวก็ได้ค่ะ นะคะ ก็คอยเตือนตัวเองนะคะ ของที่เป็นทอดเนี่ยนะคะ อย่ารับประทานเยอะนะคะ แต่ละครั้ง เอาพอประมาณค่ะ นะคะ แต่ถ้าเราไม่กินทอดเลย มันก็จะไม่ดีต่อร่างกายนะคะ เราต้องกินบ้างสลับกันนะคะ เริ่มข้นแล้วนะคะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม นะคะ เริ่มข้นแล้วค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะคนอีกสักหน่อยค่ะ เราไม่อยากแบ่ง จะได้มันน้อย มันจะเห็นไม่ชัดค่ะ แต่ทำเยอะๆมันจะเห็นชัด เอาละค่ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะข้นอีกหน่อยค่ะ เวลาหยอดนะคะ เทคนิคในการหยอด ต้องมีเทคนิคหรือมีวิธีการทำนะคะ เราก็ตักประมาณนี้ครึ่งช้อนนะคะ หรือจะตักเต็มช้อนก็ได้ แต่เดี๋ยวจะหยอดไม่ทันนะคะ วิธีการ อุ้ย ลงไปในกระทะแล้ว วิธีการทำนะคะ วิธีการทำ อันนี้เยอะไปค่ะ พักไว้ก่อนค่ะ เอาใหม่ ดูหยอดนะคะ ใช้ปลายช้อนค่ะ วงเดียวพอค่ะ เป็นศิลปะการหยอดแล้ววางพักไว้ค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะแห้งนะคะ อันต่อไปนะคะ อันต่อไป ปลายช้อนนะคะ ดูปลายช้อนวงเดียวนะคะ แล้วเข้าไปข้างในนิดหน่อย อย่าเยอะใช้ปลายช้อนนะคะ ดูนะคะ ใช้ปลายช้อนค่ะ ไล่ไปค่ะ วงหนึ่งแล้วก็เข้าไปข้างในนิดหน่อย มีศิลปะในการทำนะคะ น้ำตาลเราเริ่มข้นแล้วนะคะ ไหมน้ำตาลเริ่มข้นแล้ว ก็ดีค่ะ ข้นเร็วค่ะ ข้นแล้วทำยังไงได้คะ ข้นแล้วก็เปิดไฟใหม่ค่ะ ให้น้ำตาลละลายแล้วกลับมาคนใหม่นะคะ เราก็จะทำได้ ต้องรู้วิธีด้วยว่าถ้าข้นแล้วจะทำยังไง ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวเราจะหยอดให้หมดนะคะ ดูนะคะ ของเราสวยงามนะคะ อีกสักอันก็ดีนะคะ อันเล็กๆอีกสักอันวางตรงนี้ อันเล็กๆสวยๆหน่อยค่ะ แม้น้ำตาลเริ่มข้นแล้วนะคะ เราก็เปิดไฟใหม่นะคะ แล้วก็เคี่ยวไปใหม่ค่ะ นะคะ แล้วเดี๋ยวน้ำตาลของเราก็จะกลับมาที่เดิมนะคะ มีศิลปะในการหยอดหน่อย เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวที่เหลือเขาหยอดให้หมดนะคะ นางเล็ดของเรานะคะ วันนี้ก็สำเร็จแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ ง่ายๆทำกินเองนะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ อย่าลืมแชร์ให้เราด้วยนะคะ แชร์ให้ด้วยค่ะ แชร์ให้เราด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวยไหมคะ หอมไหมคะ หอมนะคะ หอมไปกับเราด้วยนะคะ